สวัสดีครับวันนี้เราจะไป งานปากน้ำกันนะครับเรา ขี่รถสองแถวมาแล้วก็มา ต่อรถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศ ไป รถไฟฟ้าบ้านเรานี่มันดีอย่างนี้นี่นะครับ มีบันไดเลื่อนขึ้นด้วยนะครับผม อ้าวเลี้ยวขึ้นมาตอนไหนนะ ไปครับ ตอนนี้เราอยู่สถานีปากน้ำนะครับ ต่อไปเราก็จะไปขึ้นรถไฟฟ้า กรุงเทพมันดีอย่างนี้เอง อันนี้ก็จะเป็นแยก โหนี่เราจะไปเดินนะเนี่ยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว นี่แหละพี่น้องสถานีรถไฟ ตรงนี้รถสถานีรถไฟฟ้าอะไรเนี่ย สำโรงนะครับ อันนี้เราจะไปซื้อตั๋ว โอ้
เอาพี่ฝนแล้วก็จะบอก
ไปไหนครับวันนี้
ไปงานปากน้ำวันสุดท้าย
วันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้
ครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตัวกัน
ซื้อตั๋วก่อน โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยไปติดตามตอน
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ
โอเคเช่นกัน เราไปวันเปิดงานแล้วก็ไปเลย
อย่างแรกเราก็มาซื้อทางเข้านะครับแล้วก็มาซื้อตั๋วนะ เอาเราไปฝั่งไหนเนี่ย ไปฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปทางนี้แล้วค่อยไปขึ้นตรงนี้
อ๋อ ซื้อตั๋วดิ
แต่เราไป
ไม่เราต้อง เอามาแลก ซื้อตั๋วนะ
รถไฟฟ้านะ
โอ้นี่มีเด็กมาด้วยครับ
เด็กสกอยเข้า
เด็กสกอยนะครับ เด็ก นี่เราจะไปเดิน เลย
ค่ะ
นี่เราก็ได้บัตรแล้วนะครับนี่ ต่อไปแล้วก็ เอาวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บเข้าไปแล้วครับ วันนี้เราจะไปขึ้นฝั่งที่ไปทาง ปากน้ำนะครับตอนนี้เราอยู่สำโรงเนี่ย แล้วเราก็ไปขึ้นฝั่งนี้ ขึ้นฝั่งไหนเนี่ย ไม่ คนผอม คนมีแต่คนอ้วนเท่านั้นที่ไปฝั่งนู้น คนผอมแล้วต้องเดินฝั่งนี้ ไปนะครับ เราจะไปรอรถ กันครับ นี่ครับ รถไฟฟ้า มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นขาเข้าในกทมนะครับ เข้าในเมืองนะครับ เราจะมารอรถไฟฟ้า ฝั่งนี้นะครับ โอ้ดูบรรยากาศดิ จะไปไหนเล่า
รอรถไฟ รอรถไฟเพื่อที่จะไปปากน้ำ จ้ะ
โอ้ฝั่งนู้นเป็นสายสีเหลืองใช่ไหม
ครับ
สายสีเหลืองของ สถานีอะไรนะ สำโรงกันเหรอ
สถานีสำโรงครับผม ขอตัวไปก่อนมา
โอเค เจอกันครับ
เดี๋ยวไปเจอกันครับ
นี่รถไฟฟ้ากำลังมาเด้อพี่น้องเด้อ คนก็กำลังจะมารอรถนะครับ สถานีจะอยู่ตรงกลางนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้ดูน้องคนนั้นสวยมากเลย
มาอะไรนี่ นั่งลงอีก
มายืนดีกว่า นั่งกับแม่
ไม่ได้
<laughs> ถึงนะครับสถานีปากน้ำ
นาทีท่านที่จะเดินทางกลับด้วยรถไฟฟ้ากรุณาเผื่อเวลาในการเดินทางขอบคุณค่ะ
ตรงนี้จะมีตั๋วราคา15 บาทขายนะครับ เป็นเงินสดแล้วก็สแกนนะครับ แนะนำผู้โดยสารขายนะครับ
เวลา 20 นาที
ที่เดินทางอ่อนนุชกับเคหะนะครับ
สถานีปลายทางคูคตให้บริการถึงเวลา 4:40 นาที
แนะนำให้ตั๋วราคา 15 บาทขายนะครับ เป็นเงินสดแล้วก็สแกนนะครับ
ท่านที่จะเดินทางกลับด้วยรถไฟฟ้ากรุณาเผื่อเวลาในการเดินทางขอบคุณค่ะ
ทำห้องน้ำด้วยเหรอ
ถ่ายวิวนี้ไหม
โอ้โห ถ่ายคลิปดิ ถ่ายคลิปมาตั้ง สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวงานปากน้ำกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศงานปากน้ำวันสุดท้ายแล้วนะครับวันที่23นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับคนจะเยอะมากเลย ดูแต่ของกินนะครับ น่ากินมากเลย ตอนนี้เราเพิ่งลงเลยนะนี่ก็คือ อ๋อ อะไรไม่รู้นะครับ ทางรถไฟฟ้านะครับ ของกินของใช้เยอะแยะครับ นี่งานปากน้ำเนี่ยครับมีอาหารมี อันนี้ด้วย เรามาถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ งานปากน้ำวันสุดท้ายนะครับ ว่าคนเยอะไหมนะครับ ตอนนี้เราก็มาเดินกันนะครับ โอ้โหดูของกินเยอะแยะมากเลย เรารัก โอ้โหมีหมูสเต็กนะครับ โอ้โห
ย่างไปด้วย
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว
โอ้โดน ชิ้นละ10 บาท
เราต้องสั่งกลับบ้านแล้วแหละ
ชิ้นละ10 บาทน่าซื้อมากเลย เธอมา10 ชิ้นนี่ เธอ
พี่เอาหน้าอะไรบ้าง
เอาเลยครับนี่จะถ่ายคลิปให้
ไอพี่เอกหน้าอะไรบ้างอ่ะ
เอาเนี่ยเอาหน้า
อันนี้เหรอ
10 ชิ้นเนี่ย สาหร่าย ปลาไหลปลาไหล
นะ
ปลาไหล
อันนี้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่
เนื้อ
เนื้อเขา
อืม
เออ โอ้โหมีเป็ดด้วยนี่แค่ร้านแรกนะครับเราก็มากินซูชิกันนะครับต่อไปเราก็
อันแรกหมดไปแล้วครับ100
<laughs> เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ยาวทั้งเส้นเลยนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ อันนี้คืออะไร มีคุกไก่ฉีก มีคุกไก่ฉีกนะครับร้านนี้ ร้านก็จะเป็นเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นโอ้โหน่ากินอ่ะ นี่ก็จะเป็นขนมปัง เก่ารักแต่ไม่เก่าใจนะครับ
เกาลัดครับเกาลัด
คนเยอะมาก โอ้ตุ๊กตาตัวใหญ่
เดินตามกลิ่นเดินตามเสียงกันมาเลยนะคะราชานกกระทาแห่งเมืองสุโขทัยค่ะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะหอมฉุยเลยนะคะถึงเครื่องนะคะโดยเฉพาะเครื่องสมุนไพรเครื่องเทศกระเทียมพริกไทยขาดไม่ได้ค่ะนะคะหมักด้วยซอสปรุงรสนะคะรับรองว่าถึงเนื้อในของนกกระทาเลยนะเอามาย่างไฟร้อนๆมัน
เป็นขนมหวานนะครับ ขนม อันนี้ขนมหม้อแกงนะครับ เจ้าเด็ด ขนมหม้อแกงพ่อนนท์นะครับ โอ้คนเยอะจริงๆนะครับวันนี้วันสุดท้ายด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานปากน้ำด้วยนะครับ ของกินคนก็จะเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นร้านชานมนะครับ ชาลันลา หอยจ้อปู โอ้ใหญ่มากเลย เสื้อผ้าอะไรก็มีขายนะหลบรถหลบรถ มายังไงนะครับเนี่ย โอ้โห เป็นหนึ่งกุ้งอบวุ้นเส้น โยโดกุ้งตัวเป็นๆเลยนะ แล้วขอถ่าย
ไม่ได้กุ้งตัวนี้
ก็จะมีน้ำซอสพิเศษ โอ้โห
ถ้ากุ้งนี้เท่าไหร่
กุ้งสดๆเลยนะ
ถ้ากุ้งเล็ก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปเอาไปให้เอาไปไว้บ้าน
ไม่ได้
เกี๊ยวทรงเครื่องนะครับวันนี้ ซื้อ4 ชิ้นก็พอแล้ว ให้หน้าชิมให้เข้าชิม ดูมีเกี๊ยวทอดอ๋อไม่ใช่ อะไรครับ นี่ก็เป็น แมลงทอดนะครับ
อันนี้ตัวใหญ่มาก
โอ้โห เฮ้ย
นี่ตัวใหญ่
เอาไหมเนี่ย โซดาบด กุ้งทอดนะครับก็จะมี
ทานข้าวไหม
อ๋อ นี่ไง หัวกระสุนเนี่ย ทุกไซส์100
ทุกไซส์100
เออแพงนะ อันนี้หัวกระสุนนะครับ
ไม่เอาหมูทอดเหรอ พี่อันนั้น
อะไรอ่ะ น่ากินทุกอันแล้วครับเพราะว่าแต่ว่ากินเยอะก็ไม่ได้ครับ ไม่มีห้องน้ำ แล้วหมูกรอบ
250
ไซส์ S หมูกรอบน่ากินมาก สายกินนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ สายกินงานปากน้ำเนี่ย ของกินเพียบเลย
ได้ยินเสียงได้กลิ่นนะคะ เดินตามกลิ่นเดินตามเสียงมาเลยนะคะไม่เคยไปไกลค่ะ
ดู นี่ครับคนแบกหมีครับ มีคนแบกหมีด้วย อะไร อ๋อ เออแบบโบราณ นี่เธอกินทุกร้านนี่เธออร่อยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นกะละแมนะครับ มาอีกแล้วเนี่ยขนมหม้อแกง หวานเดียว ดูครับ อ๋อ อันนี้ปังเบอร์ครับ
ดูที่ว่าเฉาก๊วย
บรรยากาศตอนนี้นะครับ
เนี่ย เฉาก๊วยตามท้องตลาด
ก็จะจบคลิปตอนนี้นะครับ เพราะว่าแบตเราหมดแล้ว เจอกันคลิปใหม่นะครับ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ